วันนี้อากาศเป็นใจอากาศดีครับ ไม่ต้องใส่หมวกเลย
นั่น
อ่า
ปล่อยมาดอกทันทีเลยนี่
ทีมงานเพียบเลยครับ <laughs> วันนี้เราดำนา
เห็นอยู่บัดนี้
ข้าวญี่ปุ่นครับโคชิฮิคาริครับ เอาบรรยากาศมาให้ชมครับ
คนงานก็ซื้อมา
สวัสดีครับ อันนี้ก็ กล้ากล้าครับ <laughs> กล้าครับนี่เอามาวางไว้ครับ เตรียมใส่รถขึ้นไป เดี๋ยวเราจะไปดำกันวันนี้ครับ แต่ชนิดสมบูรณ์ครับ เห็นไหมครับ สมบูรณ์มาก นี่ครับ สมบูรณ์ นะครับ ก็จะไปดำวันนี้หนึ่งงานครับ มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปด นี่ครับ เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองถาดครับวันนี้ อันนี้โดนฝนครับเมื่อคืนนี้ฝนตกใส่ <laughs> แหม หลุดออกมาเลยนะครับสิบสองถาดสำหรับวันนี้ครับหนึ่งงาน เดี๋ยวค่อยไปชมบรรยากาศกันต่อไปครับ อ่านะครับ พร้อมออกเดินทางกล้างามๆของเรา <laughs> เออครับ วันนี้อากาศเป็นใจอากาศดีครับ ไม่ต้องใส่หมวกเลย
นั่น
อ่า
ปล่อยมาดอก
ทีมงานเพียบเลยครับ <laughs> วันนี้เราดำนา
เห็นอยู่บัด
ข้าวญี่ปุ่นครับโคชิฮิคาริครับ เป็นนาปีครับหนึ่งงาน เอาบรรยากาศมาให้ชมครับ ทีมงานคุณภาพทั้งนั้นเลยครับนี่คัดมาแล้ว <laughs> ทีมงานมืออาชีพเออ
ภาพจากได้
อ่า
คนคือกันแท้
เอ้ย
คือกัดมาจากไหนคือคอกัน
นี่ครับ ทีมงานคุณภาพเราคัดมาอย่างดี นี่ครับทีมงานญี่ปุ่นอันนี้ทั้งนั้นเลยครับเนี่ย
น้องแน่
อ่าอายิโนโมโตะ เนี่ยครับ ทุกคนได้อายิโนโมโตะมาเรียบร้อยแล้วครับ กินก้อยมาแล้วมีแรง
ดูแต่ใส่เกิบก็รู้แล้วเหรอ
ดูจะเกือบ <laughs> เอ้า นี่คือเลิกวมูเนี่ย เมื่อสิบเนาะเขาเลิก อย่าห่างหลาย หัวหน้าทีมไปก่อนเลยเนี่ยครับ ครับ ไม่มา ติดธุระ ครับ